การตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ คุณมาถูกทางแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่ไพ่สำรับนี้นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกัน ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อ่ะ เรามาเช็คพลังงานของคุณกันก่อน จะให้พินเทศนะคะ ราชินีถือดาบ สิบถ้วย The Hangman เก้าเหรียญ The Hermit พลังงานของคนเกิดวันจันทร์นะคะ พลังงานของคนราศีกันย์ ถ้าเป็นธาตุก็มีธาตุดิน ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุลมนะคะ ดูจากพลังงานของคุณเนี่ย ดูเหมือนตัวของคุณเองในณเวลานี้ ตัดสินใจที่จะยุติบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองเพียรพยายามมาตลอดนะคะ ตัดสินใจที่จะเดินหน้านะคะ ไปในเส้นทางที่คุณยังคงมีความลังเลแล้วก็สับสน บางคนเปลี่ยนสถานที่เรียนใหม่ บางคนเปลี่ยนที่ทำงานใหม่นะคะ บางคนเดินออกมาจากความสัมพันธ์ก็ได้ เพราะว่าไพ่ที่ออกมาเนี่ย มันมีทั้งเรื่องของการเรียนรู้นะคะ เรื่องของการงานการเงิน แล้วก็เรื่องของความรักขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่านะคะ คุณจะตัดสินใจนะคะ ทำอะไรก็ตามในตอนนี้นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่บีเห็นมันคือการเปลี่ยนแปลงที่ตัวของคุณเอง ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงในณเวลานี้ แต่ดูแล้วเหมือนคุณพยายามอะค่ะ พยายามเปลี่ยนแปลง พยายามปรับปรุง พยายามแก้ไข อยู่หลายเดือนเลยแหละ แต่ก็ดูเหมือนกับว่าไม่มีอะไรดีขึ้นได้เลย คุณก็เลยมีความรู้สึกว่ามันคงถึงเวลาแล้วจริงๆนะคะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้มันมีเรื่องราวที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม นี่คือพลังงานที่ออกมานะคะของคุณ บีเห็นไพ่ The High Priestess อะขึ้นมาเป็นไพ่ประจำตัว บางคนมีเซนส์นะ อ่า บางคนมีเซนส์ บางคนมีบางอย่างทำให้คุณได้รับรู้นะคะ สิ่งที่มันซ่อนอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ หรือมีแรงดึงดูดโอกาสบางอย่างเข้ามา แล้วเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละที่มันจะเข้ามาแล้วเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณมีเซนส์ที่แม่นยำขอให้คุณเชื่อในเซนส์ของคุณนะ อ่ะ แล้วเรามาตอบคำถามกันนะคะว่า การตัดสินใจของคุณในครั้งนี้คุณมาถูกทางแล้วหรือยังอัศวินถือไม้นะคะ เด็กถือดาบ หนึ่งถ้วย อืม เจ็ดถ้วย The Star โอเค เจ็ดดาบนะคะ อ่า ไพ่นะคะบอกว่าการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้คุณมาถูกทางแล้วนะ กับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ดูเหมือนว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วได้ดั่งใจของคุณ เพราะนะมันมีสถานการณ์บางอย่างค่ะที่คุณเองก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้ แต่สถานการณ์บางอย่างนะคะ คุณสามารถที่จะทำแล้วออกมาได้ดีด้วย แต่เพียงแค่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเข้ามาในณเวลานี้นะคะ มันมีเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง มันมีเรื่องราวของการแยกย้ายนะคะ การโยกย้าย การขยับขยาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อเป็นการขยับขยาย การโยกย้ายสิ่งใหม่ๆ มันต้องใช้เวลากว่าทุกๆอย่างอะค่ะ มันจะเข้าที่เข้าทาง แต่ไพ่ก็ย้ำว่าการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้นั้น คุณมาถูกทางแล้ว มันคือโอกาสที่ดี โอกาสแห่งความสุขนะคะ แล้วก็เรียกว่าเส้นทางในวันข้างหน้า มันเป็นเส้นทางที่คุณสามารถที่จะคาดเดาได้ อ่า คือทุกอย่างนะคะ อยู่ในการควบคุมของคุณนี่แหละ แม้ว่ามันอาจจะมีสถานการณ์บางสถานการณ์ ที่ทำให้คุณเองรู้สึกว่ายากที่จะควบคุม ยากที่จะจัดการ แต่นะคะ เมื่อคุณได้อยู่ตรงนั้นนะ การเปลี่ยนแปลงของคุณนะ เมื่อคุณได้อยู่ตรงนั้น สถานที่ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ เมื่อคุณได้อยู่ตรงนั้น ผ่านระยะเวลาไปสักประมาณ เจ็ด เดือนถึง หนึ่ง ปี พอไพ่มันขึ้นมาเลขเจ็ดนะ เจ็ดเดือนถึงหนึ่งปี ตัวของคุณเองจะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นจริงๆ แล้วคุณจะภูมิใจในการกล้าที่จะตัดสินใจของตัวคุณนะคะ เพราะว่าจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้บีบอกได้เลยว่ามันคือความสุขจริงๆ แต่เพียงแค่ว่าในบางครั้งเนี่ยมันมีบางมุมเนาะที่ทำให้รู้สึกว่าไม่มั่นใจว่ามันจะหวังได้ไหม ไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นโอกาสได้จริงๆหรือเปล่า เพราะตัวของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่เวลาขอพรอะไรอะมักจะไม่เคยได้เลยนะคะ ต้องอาศัยน้ำพักน้ำแรง ต้องอาศัยความสามารถของตัวเองที่จะผลักดันตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่มันดีขึ้น อืม คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในครั้งเนี้ย คุณจะสามารถที่จะทำให้มันออกมาดีได้ไหม แต่พี่ไพ่ก็ย้ำอะค่ะว่าคุณจะสามารถเอาชนะทุกอย่างได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจด้วยเรื่องอะไรก็ตามเนาะ เพราะว่าไพ่ก็ออกมาทั้งเรื่องเรียน เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องของความรักนะคะ คุณเริ่มต้นใหม่ในตอนนี้มันจะเป็นโอกาสใหม่ๆที่ทำให้คุณเองสามารถที่จะพิชิตอะค่ะความสำเร็จได้จริงๆ คุณจะสามารถเอาชนะได้ขอให้คุณจงเชื่อมั่น แล้วที่สำคัญเลยห้ามใจร้อนเด็ดขาดนะคะ ห้ามใจร้อนเด็ดขาด ถ้าคุณใจร้อน คุณจะรู้สึกว่าไม่ประสบความสำเร็จสักที ไม่ได้สักที ทำไมมันถึงไม่ดีสักที อ่ะ คุณจะรู้สึกแบบไม่พึงพอใจอะ ทั้งที่คุณเองก็ทำเต็มที่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ไพ่จึงออกมาบอกว่าทุกๆก้าวเดินของคุณในช่วงระยะเวลา เจ็ด เดือนถึง หนึ่ง ปีนี้ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญนะคะ ก็ขอให้คุณนะคะ จงตั้งใจนะคะ ที่จะให้ทุกๆอย่างนะคะ มันราบรื่นเนาะ อืม บางครั้งนะคะ อาจต้องมีการตัดบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่จำเป็นออกไปด้วย แล้วก็รักษา อ่า บางสิ่งบางอย่างที่คุณยังมองว่าสิ่งนี้มันยังสามารถใช้ประโยชน์ได้นะคะ ก็ลองดูว่ามันมีอะไรที่ควรตัด มีอะไรควรลดนะคะ มีอะไรที่คุณยังสามารถที่จะรักษาเอาไว้ได้ ให้คุณลองพิจารณาตรงนี้ เพราะในณเวลาเนี้ยดูเหมือนบางคนนะคะกำลังแบกงานสองงาน บางคนกำลังประคับประคองสองสิ่งสองอย่างในเวลาเดียวกันอยู่ แล้วก็อยากที่จะประคับประคองสองสิ่งสองอย่างนี้ ให้มันไปคู่กัน ถ้าถามว่ามันจะไปคู่กันได้ไหม ถ้าคุณตัดสินใจแบบนี้มันสามารถไปคู่กันได้นะ แต่มันอาจจะหนักหน่อย มันอาจจะเหนื่อยหน่อย มันอาจจะช้าหน่อย มันอาจที่จะไม่สำเร็จพร้อมๆกัน มันจะมีอย่างนึงสำเร็จก่อนนะคะ อีกอย่างนึงอาจต้องรอความสำเร็จหลังจากที่สิ่งแรกสำเร็จไปแล้ว เอ่อ น่าต้องรอประมาณสัก สองถึงห้า เดือนนะคะ เพราะไพ่ขึ้นมาเป็นเลขสองแล้วก็เลขห้านะ แต่ไม่ว่าอย่างไรคุณจะสามารถที่จะเอาชนะได้ คุณจะสามารถทำมันได้สำเร็จ เพราะเส้นทางนี้การตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วในณเวลานี้นะคะ เหลือเพียงแค่ว่าเมื่อคุณเดินไปแล้วเนี่ย คุณจะอดทนและเพียรพยายามที่จะประคับประคอง หรือทำให้ทุกๆอย่างนะคะ มันไปได้ไกลแค่ไหน สิ่งนี้ขึ้นอยู่กับตัวของคุณนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะ มาดูซิว่า Oracle จะบอกอะไรกับเรานะคะ อืม จริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนตัวของคุณเองอะ คือทำอะไรอะค่ะ คือทำด้วยตัวเองนะ เรียกว่าไม่มีใครสามารถที่จะมาทำแทนที่ของคุณได้นะคะ หรืออีกนัยหนึ่งนั่นคือการที่คุณเองไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากใครได้เลย อ่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกอย่างนะคะ คุณก็ต้องล้มลุกคลุกคลานมาด้วยตัวของคุณเอง คุณก็ต้องเพียรพยายามทำให้ตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันดีด้วยตัวของคุณเองจริงๆ คือไพ่ก็ย้ำมาแบบนี้นะคะ แต่การตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ พี่ Oracle ก็ย้ำว่ามันคือทางที่ถูกแล้วนะคะ อ่ะ อีกไม่นานมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะ แต่ขอให้คุณจงรักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เพราะเมื่อคุณรักษามาตรฐาน เพราะเมื่อคุณมีพลังงานมากพอ ทั้งพลังกาย พลังใจนะคะ พลังสมองความคิดของคุณนะคะ เมื่อคุณมีทุกอย่างครบนะคะ แล้วพร้อมที่จะเดินต่อไปอะค่ะ อนาคตของคุณยังไงมันก็มีสิ่งที่ดีรออยู่แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจงเชื่อมั่นนะคะ ในการตัดสินใจของตัวเองในครั้งนี้ เพราะคุณมาถูกทางแล้ว อ่ะ แล้วมาดูในส่วนของพี่นางฟ้านะคะ มาดูซิว่าพี่นางฟ้าจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ อืม คุณจะต้องมีสตินะคะ คุณจะต้องมีสติเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์อะไรก็ตาม สิ่งใดก็ตามอะค่ะ ที่บีพูดไป ไปแล้วนะคะว่าอะไรก็ตามที่มันดูไม่เป็นประโยชน์ อะไรก็ตามที่มันดูไม่สามารถที่จะพัฒนาไปต่อได้ ให้คุณปล่อยวางละทิ้งหรือลดความสำคัญสิ่งนั้นลงนะคะ แล้วให้หันเหความสนใจไปในสิ่งที่คุณมองแล้วว่ามันคืออนาคตวันข้างหน้า มันคือโอกาสการเติบโตของคุณนะ คุณจะมีความสุขความสมหวังเข้ามาแน่นอน เพราะการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้นะคะ มันถึงเวลาจริงๆค่ะ อืม มันถึงเวลาจริงๆ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเคยคิดที่จะลงมือทำไปแล้ว แต่มันก็ยังไม่สำเร็จใช่ไหมคะ มันมีอะไรบางอย่างเข้ามาขัดขวาง นั่นก็เป็นเพราะว่ามันยังไม่ใช่จังหวะเวลานั้นจริงๆ แต่ในเวลานี้นะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกครั้งนึงในชีวิตของคุณ แล้วตัวของคุณเองมุ่งหวังแล้วก็ตั้งใจว่าโอเค มันถึงวัยที่เราต้องเดินนะคะ มันถึงวัยที่เราจะต้องทำ มันถึงวัยที่เราต้องออกจากตรงนี้แล้วนะ เราจะมีอนาคตที่มันดีกว่านี้ เราจะมีความสดใสนะคะ มีความสุขมากกว่านี้ เราก็ตัดสินใจเดินออกมา ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเราเคยทำแล้วแต่เราทำไม่ได้ทำได้ไม่สำเร็จใช่ไหมคะ ไพ่ก็บอกว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมของคุณนะคะ perfect timing แน่นอนค่ะ มันใช่แล้วเวลานี้นะคะ เวลาที่ทุกๆอย่างจะเปลี่ยนแปลงแล้วจะเป็นอนาคตของคุณ แล้วที่สำคัญคุณนะมีเซนส์จริงๆ แต่อย่าลืมว่ามันเป็นเฉพาะพลังงานตัวบุคคลแต่ละคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคนมีเซนส์ทุกคนนะ ไม่ใช่นะ แต่พลังงานหน้าไพ่ตรงนี้คุณเป็นคนที่มีเซนส์ เพราะว่าพี่นางฟ้าก็ออกมาย้ำว่าคุณสามารถที่จะเชื่อในเซนส์ของตัวเองได้ คุณสามารถที่จะฟังเสียงจิตวิญญาณของตัวเองได้นะคะ อ่า แล้วมาดูวันเกิดนะคะ วันที่ แล้วก็ราศีเพิ่มเติม ราศีกุมนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สิบเอ็ด คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันอังคาร หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ราศีพฤษภนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สอง ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่เจ็ดค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข สิบหก หกสิบ เลขเจ็ด เลขหก เลขสี่สิบ แล้วก็ แปดสิบเจ็ด ค่ะ โอเคนะคะ นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ